เรื่องเดินไปกับพระเยซู หรือเดินไปกับพระเจ้า การเดินไปกับพระเจ้านะครับไม่ใช่เรื่องที่ใหม่ ในพระคัมภีร์เดิมนะฮะสมัยก่อน ลูกหลานหลายคนของอาดัมเดินไปกับพระเจ้า อาเบลเดินไปกับพระเจ้า โนอาห์ก็เดินไปกับพระเจ้า อับราฮัมก็เดินไปกับพระเจ้า เนื่องจากว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์นะครับเพื่อให้เขาเดินไปกับพระเจ้า และผู้ที่เดินไปกับพระเจ้าเนี่ยก็ได้รับพระพรและการเลี้ยงดูดูแลเป็นอย่างดี เมื่อพระเยซูเสด็จมาและสั่งสอนนะครับ ถ้อยคำของพระองค์ในยอห์นบทที่ 15 เป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือพระองค์ต้องการให้เรานะครับเดินไปกับพระเจ้า คริสเตียนได้รับสิทธิพิเศษนะครับ คือมีพระคริสต์สถิตอยู่ภายในเรา การเดินไปกับพระเจ้าจึงมีความลึกซึ้งมากกว่าแต่ก่อน เราไม่เพียงแค่เดินเท่านั้นนะครับ เรานั่ง นอน ไป มา กิน หายใจ พูด กระทำทุกสิ่งนะครับ ร่วมกับพระองค์ ยิ่งเราสนิทในพระองค์มากเท่าไหร่นะครับ พระองค์ก็ยิ่งสนิทในเรามากเท่านั้น นี่คือชีวิตในพระคริสต์หรือการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณที่แท้จริง คือมีสองคนนะครับอยู่ในร่างเดียว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่รักและผูกพันฉันสามีภรรยา จงสนิทในเราและเราสนิทในเจ้า แล้วเจ้าจะเกิดผลมาก ขอบพระคุณพระเยซูนะครับ การเกิดผลมากมาจากการสนิทในพระองค์ มาจากการเดินไปกับพระเจ้านั่นเอง ซึ่งไม่ใช่การพยายามเกิดผลด้วยเรี่ยวแรงกำลังของเราเองนะฮะ อีกครั้งนะครับผมขอย้ำ การเกิดผลมากมายในชีวิตของเรา การเลิกทำบาปได้ เราได้มาจากการเดินไปกับพระเจ้านะครับ ซึ่งคำที่พระเยซูใช้นะครับก็คือจงสนิทในเราและเราสนิทในเจ้า แล้วเจ้าจะเกิดผลมาก